นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้ท่านจงโปรดจงผายวะกะสังโฆ ธัมมยังภะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุสาธุ ฟ้า จงเสด็จลงมาให้พระพรชัย กายทุกสิ่งนานาปลุกน้ำในเลือดให้เดือดขึ้นมา นามะอะนออนอกอสิริจันทานาคราช เมตตาลูกเมตตาหลาน ลูกได้ยินสิบบ้านซาหาบ้านลือลูกจังได้มาเนาะพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ลูกนี่ลูกมาขอโศกขอลาบเด้อเจ้าพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกจังได้พากันมา ลูกมาเพิงมาผ้าปูองค์ดำแสนสิริจันท่านาคราช ในมือมาเพิงมาผ้าเด้อยากจะมาขอตัวเลขมงคล จักสามตัว
ขอบคุณครับคุณสุขใจเนาะ
ไทยของรางวัลที่หนึ่งก็ดี สองตัวก็ดีก็ขอให้ ออกตรงกับรัฐบาลไทยเด้อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสามตัวสองตัวแล้วตะปูสิเมตตาแล้วตะปูสิโปรดสิผาย อย่าขัดอย่าของเด้อปูเด้อลูกมาได้เมื่อนี้ ก็ขอให้ปู จงเมตตาเอ็นดู ลูก
บนหนาวปันใดเดี๋ยวครับตอนนี้
เมื่อกี้
อยู่ก็คืออาจารย์จเด็ดกำลัง
กำลังขวนโอ้ว่าเป็นตาสะอ่อน
อ่าเขียนอักขระนะ
เขียนฮอดบ้านแล้วบ่
รายวันนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีของอาจารย์จเด็ดนะคะทำ เลขขันน้ำมนต์นะคะท่านผู้ชมนะกับอาจารย์จเด็ดนะก็ หลายช่องนะก็คุยแทรกกันไม่ได้เด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะแอดมินต้องเงียบนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะรอดูรอติดตามนะว่าอาจารย์จเด็ดจะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ของครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่
ได้จ้อยนะ
หน่วย
เออ
หลักหน่วยใครเป็นเลขอะไรท่าน
ตอนนี้ได้ตัวหลักหน่วยตัวแรกนะครับตามที่เราดู
เอาซะ
มาให้ดูเนาะนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ
สามบันนะ
สามป่ะ
อืมสาม
กันครับบอสแม่นว่าสามแท้
สามแท้
ใครว่าสามอย่างครับ
ไม่
เลขอะไรครับว่าเป็นเลขอะไร
เลขเก้า
เด็กก็จังตัวเลขเนาะค่ะ ตัวแรก
คือคือกันกับตัวแรกเนาะ
จ้ะแมนแมน เห็นบ่มันคือกัน
เก้าสามหก
ผมว่าเก้าสามหก
เก้าสามเก้าเอาว่ากันไป
บ่บ่คือดอก ตัวนี้มันงอ
หนึ่งบ่
ต่อไปเลขล่างนะครับ ล่างเลยนะครับ
กราบสาธุทุกคนเนาะนะครับที่เรามารับชมเนาะนะครับ
อืม
ใครเห็นเป็นเลขอะไรบอกด้วย
ตัวไง
เลขล่างมันตัวตัวใหญ่เนาะ
ตัวไง
ขึ้นเองนะครับทุกคนอาจารย์
ตัวไง
จับเรียนเลยครับ พนมมือ
หลับแล้วนะครับ
สองตัวมาแล้ว
สองตัวหลักหน่วยนะสองตัวหลักหน่วยนะครับหลักไปแล้วนะครับมาดูเนาะนะครับสองตัวหลักหน่วย
ป้า ตัวทอได้เลย
ตัวอะไรนะครับจะจะเป็นแบบไหนเนาะนะครับกลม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 นะครับ เพราะว่าอาจารย์จเด็ดนี่
ดูอาจารย์จะวางแบบไหนครับ
ตัวใหญ่มาก
รอให้อาจารย์เขียนให้
นะครับ
ทีนึงเนาะ
ทางทีนิวซูรินทร์ไทยแลนด์นะ แอปประวัตินี่มองยังไงก็ตัวใหญ่มากมากเลยนะครับ
ครบเอาไม่อยาก
สงสัยจะเป็น
ไม่อยากดับ
เจ็ดเรื่องเลขอะไรไม่รู้
เลขอะไรแบบนี้ สวยนะเลขตัวนี้สวยมาก
จะตีเป็นเลขอะไร
เดี๋ยวรอดู
ตัวใหญ่เหรอ
ตีเป็นเลขอะไรครับ
เลขอะไรท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราเขียนหา
บอกกันนะ รออาจารย์เขียนให้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
รออาจารย์รออาจารย์สรุปเด้อทีนี้นาทีระทึกใจครับ
ค่ะเลขก็ได้มาครบเลยนะคะ ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ กับอาจารย์เจตนะคะท่านผู้ชมนะแต่ว่า รออาจารย์สรุปให้อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเขียนลงกระดาษให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ให้ชัดๆนะคะ บางคนบางท่านก็จะแปลไม่ออกนะคะว่า เห็นเป็นตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถ้า เอฟ ซี นะคะท่านใดที่ดูแล้วเห็นเป็น ตัวไหนที่เอ่อตัวเองมองชัดเนี่ยค่ะก็เมมอ่าคอมเมนต์มาได้นะคะใต้คลิปนะคะท่านผู้ชมนะ
ทุกวันเป็น ครับขอบคุณหลายๆที่ก็ขอให้พี่น้องที่ชมอยู่ก็ดี
มาจากกองไหนปูรวน
อ่าเอ้ยอุ้ย อ่ามึงดู ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทาง
ครับ
อาจารย์ก็บ่ฮู้กันว่าเลขนี่สิออกตัวไหน
ครับผม
อาจารย์จึงได้มามื้อนี้ก็ เพื่อว่าอยากสิมาขอโชคขอลาภอาจารย์ก็อยากมีโชคมีลาภคือกันอาจารย์ก็เลยจังได้มาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ไปหาหยิบลอตเตอรี่เพื่อได้ไปหารางวัล
ครับ
ใบสองใบก็แล้วแต่พี่น้องเด้อมักชอบก็พิจารณาเอา คัน บ่ชอบก็ผ่านก็ได้อาจารย์ก็บ่ได้ว่าหยัง เพื่อเป็นมุมมองอาจารย์ก็เชื่อมั่น ให้ขันน้ำมนต์ของอาจารย์คือกันอาจารย์ก็เลยบอกว่า
เขานำหาอยู่
จังไดก็
ตัวนั้นนะครับ
ผู้ใดมี
อาจารย์จะสรุปให้
มุมมองแบบใดก็เอาไปพิจารณามึงเด้อ
สามมาศูนย์ดับ
ขยับเบาๆหนึ่ง
สามมาศูนย์ดับ ปรากฏศูนย์เมื่อไหร่
จะชอบเอาสามแล้วเนาะ
อ่ะพี่น้องเลยทุกวัน
ถือว่า
ทำไมชัดที่แล้วเนาะ
คลายเครียดครับดึกแล้ว
เพราะว่ามันดึกมันหนาวกับผู้บางคนก็เอามือ
เจ้าเลย
คุณ
อะไรนะธัญนันท์
ครับ
เราอ่านคอมเมนต์ของช่องครับ
เออเบาอยู่เบา
ไป
ไปเบิ่งเหล็กแล้ว
กลมๆให้หกสามนะครับกลมๆให้หกสามกับเก้าสามนะครับเน้นๆให้นะครับกับ
ฝันเห็นเก่า มันสิมาออก
หกสามเก้าสามเนาะ
หกสามเก้าสามเน้นเลย
สาธุสาธุนะครับขอตัวเน้นๆ
เด่น
อืมอาจารย์เน้นที่หกสามเก้าสามเนาะ
นะครับ เน้น นะ หกสามเก้าสามเน้นๆตัวสั่น นะครับอาจารย์โชน
ล่างเน้นอีก
เจ็ดหก
อาจารย์อาจารย์ชอบหกสามนะครับ เอฟ ซี
ครับสองตัวครับนี่
หกสามกับเก้า
สองอย่าง
หกสามเก้าสามครับ
สามครับ
เลขหน่อย
การโชว์เลยครับผมไอ้กล้อง
เลขทำ เลขถ้ามันสิได้บ่ต้องจำเป็นต้องหลายตัวหรอกครับ
ครับใช่ใช่
ครับผม
วัดกันเลยครับ
วัดกันเลยอาจารย์
วัดกันที่ตัวเดียวเลย
แม่นเลขมันบ่แม่นเลขนี่มันเป็นเลขขันน้ำมนต์
ครับ
ครับ
มันบ่แม่นเลขละเกละกะ
แมน
ครับผมอาจารย์
ถ้าเลขละเกละกะมันก็หลายตัวหลายอย่างหลายแนวมันก็หลายมุมมองของอาจารย์ อาจารย์ก็ มีส่ำนี้ล่ะ
ครับ
ทำนี่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์ครับ มาแรงตอนนี้มาแรง
เดี๋ยวอาจารย์ไปให้เบิ่งทั้งผุนก่อนเดี๋ยวก็จะคอยหมุนมาเรื่อยๆนะครับ
เป็นกำลังใจ ใครถูกก็ร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญ
อ่ะเดี๋ยวดูเด้ออาจารย์
เออ
ค่ะ
อาจารย์จเด็ดด้วย
หมุนหมุนหมุนค่ะอาจารย์
เออสนับสนุนอาจารย์สุรินทร์
หมุนเลยค่ะหมุนไปข้างหลัง
หมุนมาแล้วครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็แนวทางของอาจารย์จเด็ดในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ได้เลขขันน้ำมนต์แล้วนะคะ นานๆนะคะอาจารย์จเด็ดจะมาลงให้ทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะก็มีชาวบ้านนะคะมา ขอโชคขอลาภเหมือนมาดูหนังยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี คะ ก็ที่แอดมินเงียบนะคะก็จะเป็นบางช่วงบางตอนนะที่เงียบนะเพราะว่า หลายช่องนะคะถ้าพูด ต่างคนต่างพูดนะคะก็จะเป็นการแทรกนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ต้องเงียบนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ ให้ เอฟ ซี ดู นะคะดูเอานะคะว่า อาจารย์จเด็ดให้ตัวไหนก็ท่านก็เขียนให้แล้วนะคะ นะคะก็ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะก็ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมขอให้โชคดีรวยๆกันทุกคนทุกท่าน นะคะในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ